นี่ เขามีดูลักษณะคางบอกนิสัย
เอาอีกแล้วนกคราวที่แล้วก็ดูหมอแล้วก็เชื่อไม่เห็นจะจริงเลย
หนึ่งหญิงใดคางนูนไม่ใช่นูนด้วยกระดูกแต่นูนด้วยเนื้อเป็นเครื่องหมายแสดงว่าเป็นคนมีวาสนามั่งมีทรัพย์สิน
อุ้ยของฉันน่ะนูนนิดเดียวแสดงว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเนี่ย
ไหนบอกว่าไม่สนใจไง
ก็ฟังขำๆ
สองหญิงใดคางงอนเป็นเครื่องหมายแสดงว่าปกติชอบคิดชอบฝันเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ชอบพูดแบบที่เรียกว่าขวานผ่าซาก
อันนี้ต้องสาเลยจริงๆ
หญิงใดคางไม่ใหญ่ไม่ยาวแต่มีลักษณะหนาเป็นเครื่องหมายแสดงว่าเป็นคนฉลาดมากไปด้วยสติปัญญาแล้วก็ไหวพริบ
ใช่เลยหนาเลย
หนาเนอะ
ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะเขาอยากคางนูนที่สุดเลยอะเพราะถ้านูนแล้วรวยบุคลิกดีเนี่ยมันก็น่าทำนะ
เฮ้ยนก ไงบอกมันขำๆไงทำไมจริงจังนี่อย่าบอกนะว่าจะไปชออ่ะ
ไปทำคางเนี่ยน่ากลัวนะมีดหมออันตรายออกไม่กลัว
รวยนะบุคลิกก็ดีมันก็น่าทำไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวก่อนสาเมื่อกี้ที่สาพูดอะเราว่าเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะสามันไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านะเราก็สามารถเปลี่ยนรูปคางได้
จริงดิ
ถ้าอยากรู้เป็นไรนะไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
นกเนี่ยค่ะเขาไปดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าคางแต่ละอย่างเนี่ยก็ทำให้โหงวเฮ้งเราต่างกัน
ครับ
สงสัยค่ะว่าทำไมคนเราแต่ละคนเนี่ยรูปคางถึงแตกต่างกันเป็นเพราะอะไรล่ะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นจากธรรมชาติของเรานะครับธรรมชาติที่เรามีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับทีนี้เนี่ยการมีโครงสร้างที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะเนี่ยมันจะเหมาะสมกับรูปหน้าเราไหมนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าคางสั้นไปหรือว่าบางคนรู้สึกว่าคาง ยังไม่ได้รูปนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับวิธีการแก้นะครับก็มีหลายหลายวิธี
งั้นถามแทนนกเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ว่ามีนวัตกรรมอะไรไหมคะคุณหมอที่เราจะต้องแบบไม่ต้องผ่าตัด
ใช่
คางสวยๆไม่ต้องผ่าตัด
บางคนอาจจะกลัวแบบเห็นเลือดถ้าแบบใช้มีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนวัตกรรมใหม่นะครับที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับเราจะใช้ตัว สาร hyaluronic acid นะครับซึ่งเป็นสารธรรมชาตินะครับที่เราสกัดขึ้นมานะครับซึ่งสารตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ใต้ผิวแล้วนะฮะใส่เข้าไปที่บริเวณคางแล้วเราก็มีการดัดมีการปรับแต่งได้นะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกอย่างจะต้องอยู่ในความควบคุมและความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับผม
ทีนี้ฉันก็จะสวยและรวยที่สุด
เดี๋ยวขอบคุณคุณหมอก่อนคุณหมอมาให้ความรู้ดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย nitipon คลินิก